ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
ทราบว่าเป็นแพ้อากาศมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่ตอน น่าจะ8 ขวบน่าจะจมูกจะไหลตลอดแล้วก็คันจมูกตลอด
อาการที่ออกคือน้ำมูกไหล
ใช่ครับ
นะครับแพ้น้ำหอม
ใช่ครับ
อาการก็คือคันจมูก
คันจมูกเหมือนกันเริ่มต้นคือคันจมูกตลอด
โอ้เป็นคนเซนซิทีฟมากแล้ว
เริ่มแบบรู้สึกว่าตัวเองเนี้ยเหมือนกับอยู่ผิดที่
อยู่ผิดที่อ่าฮะ
ฮะเพราะว่าสังคมเขาก็ต้องแบบมีแต่งตัวมีการใช้น้ำหอม
งานเข้าสังคมแพ้ฝุ่นอีก
คนอื่น ครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอยู่ในห้องแอร์นะครับแล้วมีอาการชื้นหรือว่ามีการอับ มีฝุ่นนิดๆเหมือนกันครับจะเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออกด้วยซ้ำเคราะห์มากกว่านั้นก็คือเป็นหอบหืดด้วยครับตอนหอบหืดขึ้นเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็น ช่วงที่แบบชีวิตมันเลวร้ายมันรู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้ อากาศเข้าไปในตัวเองให้ได้
เหมือนหายใจได้ไม่เต็มปอดใช่ไหมฮะ
นั่ ง ใช่เพราะว่าพอหายใจแบบ ให้ลึกที่สุดนะครับประมาณเพียงแค่5
อืม
วินาทีครับมันก็จะหมดนะครับเวลาที่มันขึ้นก็คือขึ้นทั้งคืนจนถึงแบบเช้าแล้ววันต่อมาก็จะทรุดเลยฮะเป็นไข้
ครับ
หนักไปเลย
อืม อืมอีก
ตอนที่ผมทดลองทานผลิตภัณฑ์นะครับผมหยุดทานผลิตภัณฑ์ภูมิแพ้ของผมเองทุกอย่าง
ครับอะไร ครับ
นะฮะ5 วัน5 วันปุ๊บเนี่ยอาการเริ่มขึ้นแบบขึ้นเลยอัตโนมัติก็คือแบบ ไม่ว่าใครจะใส่น้ำหอมไกลขนาดไหนประมาณสัก20 เมตรผมก็ได้กลิ่น
ครับ
นะครับก็จะเริ่มจามหรือว่านอนเนี่ยจะเหลือแค่จมูก นอกนั้นจะต้องคุมให้หมดทุกอย่างคือจะไม่สามารถโดนอากาศได้เลย
โอ้โห
นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยลองทีเดียวเลยคืนแรก4 เม็ด มันไม่ใช่ยาทำไมมันหายเร็วขนาดนั้นก็ดูข้างขวดมันก็ไม่มีสารเคมีใช่ไหมครับไม่เชื่อก็เลยทานประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็
ครับ
ทุกครั้งก่อนนอนวันละ4 เม็ดแล้วก็ลองหยุดอีกนะครับแต่ระยะ
ครับ
เวลาที่มันจะขึ้นเนี่ยจาก5 วันกลายเป็นประมาณสัก2 อาทิตย์อาการถึงจะเริ่มขึ้นมาอีก
อ๋อฮะอาการ
เพื่อที่จะลองนะฮะว่ามันจริงหรือเปล่าหรือว่าเราคิดไปเองผมอยากจะลองว่าฤทธิ์ที่มันทำกับผมเนี่ยมันช่วยได้ขนาดนั้นจริงๆหรือเพราะว่าไอแอนโทเฟสหรือไม่ก็ไอยาโคเฟใช่ไหมฮะที่แบบผมทานมันหยุดทันที
อ๋อ มันหายทันที
ใช่ไหมฮะแต่ไอตัวบิมเนี่ยมันทำไมถึงหยุดได้ทันทีแล้วผมทานต่อเนื่องกันมาประมาณสักเดือนกว่าเนี่ย
ทำไมมันถึงหยุดทันทีได้เหมือนกัน
ผมเข้ามาที่เนี่ยผมไม่จามเลยอะ
อืม
วันแรกที่ผมเข้ามาที่เนี่ยผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมมานั่งที่นี่ได้ไม่ถึงประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ อาการผมจะจามน้ำมูกไหลต้องสั่งน้ำมูกตลอดกลายเป็นว่าตอนนี้ผมเดินเฉียดใกล้น้ำหอมได้แต่ถ้าเกิดน้ำหอมราคาถูกผมจะใกล้ไม่ได้เหมือนเดิม
แต่วันนี้นี่ก็คือยังบิมต่อเนื่องละ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ทานยาไม่ต้องใช้ยาหมอ
ก็ ไม่ได้ใช้ยาเลยครับ
นงนุชนี่เอาปัญหาหลักๆเลยคือเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่
ปวดท้องแล้วถ่ายไม่ออก แล้วมันถ่ายไม่ออกก็ปวดท้องทานอะไรก็ไม่ได้ พอทานเข้าไปแล้วมันก็อาเจียนออกมา มันจะได้ประมาณ ทานได้แต่น้ำแล้วก็น้ำซุปอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
หาหมอหมอก็ให้ยาระบายมาตลอดเลย
อืม
เสร็จแล้วพอตอนหลังก็ส่งตรวจ
ครับ
โดย สวนแป้งอะค่ะใช่ค่ะ ก็เจอก้อนเนื้อที่ไปปิดลำไส้เอาไว้ แล้วก็ ส่งหมอสันนะคะ
อยู่ในลำไส้ใหญ่เลย
ใช่
ขนาดอาจารย์บอกไหมครับ
คือพูดง่ายๆคือกล้องที่เล็กที่สุดแล้วสอดเข้าไม่ได้ประมาณปลายเดือนกันยา สิงหาค่ะ สิงหา
สิงหานะฮะ
ประมาณปลายเดือนสิงหาค่ะผ่าแล้วก็
สิงหาผ่าไปแล้ว ผลตรวจ
ผลตรวจนี่ประมาณ นานเหมือนกันว่าเป็นมะเร็งอะค่ะ เพราะว่าต้องรอผลชิ้นเนื้อ
อืม
ค่ะ พอรอผลชิ้นเนื้อเสร็จแล้วเนี่ย ก็อาจารย์ก็บอกว่าเป็นมะเร็งแต่ไม่ได้บอกว่าระยะที่เท่าไหร่ ผลสุดท้ายก็คือต้องให้อาจารย์ทางเคมีบำบัดมาบอกว่าเป็นระยะที่3ลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้ว
โอ
ตอนนั้นใจ้เสียมาก
แล้วตอนนั้นคุณหมอบอกว่าวิธีการรักษาจะต้องทำไง
ต้องเคมีบำบัด
ก็คือคีโม
ใช่
นะครับ
ใช่
มีคอร์สยังไงบ้างครับ
ก็ ของตัวเองนี่โดนแบบ6 ชุด 6 ชุด
6 ชุด
เดือนละชุด ชุดละ5
เดือน
เข็ม
ชุดละ5เข็ม
ใช่ วันละเข็ม5 วัน พอบอกว่าให้คีโมเนี่ยใจเสียเข้าไปอีกเพราะว่าผลข้างเคียงมันเยอะมาก
ครับคุณหมอบอกไหมครับตอนนั้นว่าจะมีผลอะไรบ้าง
ค่ะ มี คลื่นไส้อาเจียนเวียนหัว
อืม
แล้วก็ท้องเสียไม่เสียก็ผูกอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วก็เม็ดเลือดขาวจะโดนกดให้ต่ำลงติดโรคง่ายคือข้อกำหนดข้อบังคับเยอะมากเลยที่ว่าจะต้องดูแลตัวเองที่สุด ไม่อย่างนั้นจะติดเชื้อง่ายไปที่ไหนก็ไม่ได้ต้องปิดแมสตลอด เพราะภูมิตัวเองต่ำตอนให้คีโมครั้งแรกเนี่ยยังไม่รู้จักบีมพอทานเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ครั้งแรก ที่ให้คีโมเนี่ยมันจะเพลียพอเพลียเสร็จพอทานบีมเข้าไปเนี่ย มันก็ปกติเลยค่ะ ไม่เพลียไม่อะไรเลยเหมือนคนปกติเพื่อนเพื่อนที่ทำงานก็ยังพูดเลยว่าพี่ไม่เห็นเหมือนคนเป็นมะเร็งเลยเพราะคนอื่นเขาเป็นเนี่ยเขาจะดำ
อืม ครับ
แล้วเขาจะแบบอะไรเยอะแยะไปหมดใช่ใช่แต่ของพี่เนี่ยดูดีมากเลย
ผิวคล้ำอ่าฮะ อืม
แล้วก็อันเนี้ยโดนให้รังสีด้วย
ครับ
ฉายแสงด้วย ช่วงฉายแสงเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงเหมือนคล้ายๆกับคีโมเลยแต่ตัวเองไม่เป็นสักอย่างหนึ่งไม่เป็นอะไรเลย
อืม อันนี้คือหลังจากที่ได้บิมเข้าไปแล้ว
ปกติ ใช่ค่ะ ผลตรวจเลือดเนี่ยดีทุกอย่างเลยค่ะสูงหมดเลยทุกอย่างเลยทั้งเกล็ดเลือดเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเนี่ย
ครับ
แล้วก็การติดเชื้อเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ใช่ผลออกมาดีทุกอย่างเลย